อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบรถ บรรทุกอเนกประสงค์นะครับแล้วเดี๋ยวดัมก่อนแล้วเราค่อยมาพูดรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆครับสตาร์ทกุญแจ อ่า อันนี้เราก็ลอง test ขึ้นแบบ ทางชันนะครับในบ่อบ่อดินเล็กๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้ diff lock นะครับเป็นขับสองธรรมดานะครับ วิ่งเกียร์สองไอ้เกียร์หนึ่งนะครับตัวนี้ โอ้พอได้ครับพอได้พอได้พอได้ นะ ขึ้นที่ชันรับรองไม่ยกล้อแน่นอนครับ อ่า อ่า อันนี้ดำนะครับ บังคับบอกครับนั่งไม่ได้ โอ้โหสบายสบายครับเนี่ยนะโอ้แจ๋ว นี่ครับเราก็ เนี่ย อ่า ลงไหมแล้วก็ ล็อกเบาะลงครับ อ่าลองวิ่งดูนะครับ นี่เกียร์หนึ่ง สองเลยครับ เออเกียร์สามครับ ใส่ diff lock ครับ ติดหนึ่ง ดิ้นกับดิ้น ถอย สอง อ่า ดิ้นไม่พ้นครับ โอ้ สุดยอด อันนี้ปลด diff lock แล้วครับใส่ diff lock อ่า อันนี้ใส่ diff lock แล้วนะครับ นะนี่ นะนะ มันดิ้นไปได้ครับ อ่ะสวัสดีครับเนี่ยระเบิดปุ้งปังแล้ว นี่ก็เราก็จะมานะฮะแนะนำสินค้า อันนี้เราก็ทำคลิปบรรทุกดินวิ่งทดสอบว่าสมรรถนะมันก็คือได้หมดนะครับที่ว่าบางอย่างมันก็พอน้ำหนักมันเบาล้อหลังมันมันเบามันก็ฟรีเราก็ดิ้นจนขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้นะฮะจะเป็นรถบรรทุกอเนกประสงค์นะครับแบบดัม อ่าสีสันก็มีนะครับสนิมตามจากการใช้งานเราก็ไม่ได้ ทางเราไม่ได้สาดสีปิดนะครับก็คือให้มันเดิมๆรถผ่านการใช้งานมันก็มีสนิมบ้างนะครับแต่คัสซีก็ยังสวยนะครับนี่ดูคัสซีเป็นหลักนะครับไม่ผุ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกปกตินี่ชุดน้ำมันเกียร์แล้วก็เบรกเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ชุดเพลาเสพานเปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็น เอส บี สามสิบสาม แล้วก็ สายพานไฮดรอลิกเป็น เอ สามสิบห้า แล้วก็แบตเก่าญี่ปุ่น ส่วนกระบะนะครับ กระบะไม่ผุนะครับนี่ กว้างประมาณหนึ่งร้อยห้ายาวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับกระบะก็เปิดได้สามด้านนะครับ ก็ปลดตัวนี้ก็เปิดออกมานี่ นี่มันก็จะเปิดได้ เราไม่ได้สาธิตนะครับเพราะว่าไอ้รถพวกนี้เราทำคลิปบ่อยนะครับ อ่าตัวนี้ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนี่ยางใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใช้ยาวๆเลยครับยางหลังยางหน้าก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เกียร์ก็จะมีสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอย อ่า เป็นระบบสตาร์ทกุญแจสองระบบนี่ก็เป็นคาวา โอ เอช วี ตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเท้าอันนี้เบรกมือเบรกเท้า อันนี้เป็น ลูกเตะมืออันนี้ลูกเตะเท้านะครับ หยุดเปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องหยุดรถก็คือเหยียบปุ๊บใส่เกียร์แล้วก็วิ่งต่อเลยครับตัวนี้ก็เป็นอันนี้ขับสอง อันนี้ขับอ่าสองปกติอันนี้ใส่ diff lock ก็เวลาที่ผมทดสอบครับเอียงชันก็คือล้อมันไปได้อันนี้ก็เป็น dump ขึ้นลง ล็อกนี้มอ dump อ่า ยังไงลูกค้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามหรือมาดูสินค้าแล้วก็มาดูหน้างานนะครับผมก็เราก็ไม่ได้ทำสีอะไรก็มีสนิมตามที่เห็นเลยครับผม โอเคยังไงลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ นะครับสวัสดีครับ